พูดถึง GeForce NOW ครับ มีใครรู้จักกันบ้างไหมนะครับ ถ้าใครเป็นสาวกวงการเกมก็น่าจะพอคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ คือไอ้ GeForce NOW เนี่ยมันก็แน่นอนนะครับ เป็นบริการของทาง NVIDIA เขานะครับ มันเป็น service ให้คุณเล่นเกมผ่านคลาวด์ได้นะครับ เล่นเกมผ่านคลาวด์หมายความว่ายังไง คือเวลาคุณจะเล่นเกมปกติเป็นเกม PC คุณต้องซื้อแบบนี้ไอ้ gaming notebook อย่างเงี้ยหรือว่า gaming desktop ไปประกอบคอมซื้อการ์ดจออะไรมาต่างๆนานานะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากทำอย่างนั้นนะถ้าคุณแบบว่าไม่อยากจะซื้อคอมพิวเตอร์จริงๆครับ คุณสามารถเล่นเกมผ่านคลาวด์ได้ด้วยการเปิดฟีเจอร์ RTX On จาก Service GeForce NOW นะครับ หมายความว่าคุณจะใช้ Windows ก็ได้ ใช้ Mac ก็ได้ ใช้ Android TV ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome หรือว่าใช้มือถือของคุณในการเล่นเกมระดับ Triple A Title ก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องซื้อคอม เพราะว่าพลังการประมวลผลด้านกราฟิกเนี่ย มันจะไปอยู่บนคลาวด์ของฝั่ง GeForce เขา เสร็จแล้วเครื่องคุณก็จะทำการ stream พลังการประมวลผลของนั้นเนี่ยมาแค่ภาพและตัว control เฉยๆนะครับ พูดง่ายๆว่าคุณเล่นเกมแต่ว่าไอ้คอมที่คุณเล่นเนี่ยมันอยู่ที่อื่น คุณเห็นแค่ภาพและคุณแค่ control เท่านั้นนะครับ โดยที่แน่นอนนะครับมันไม่ใช่ของฟรีนะครับ คุณต้องมีการ subscription เข้าไป มีหลายแพ็กเกจนะครับ อาจจะเป็นแพ็กเกจราคาเริ่มต้นที่คุณจะได้เล่นเกมประมาณนี้ กราฟิกประมาณนี้ ถ้าอยากจะเปิดกราฟิกสูงหน่อยนะครับ คุณก็แน่นอนว่าต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางเกมที่ฟรี หรือว่าบางเกมที่จะต้องเป็นการ exclusive อะไรต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละเกมไปนะครับ ประเด็นมีอยู่ว่านะครับ มันจะไปสำคัญที่ตัวเน็ตนะครับ ไอตัวเน็ตเนี่ยฮะ ถ้าคุณอยากเล่น 720p 60 เฟรม เน็ตต้อง 15 เมกะบิตขึ้นไป ถ้าคุณอยากเล่น Full HD 1080p 60 เฟรม ต้องได้ 25 เมกะบิตขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆนะครับว่าเป็น basic basic ที่สุดที่เขารองรับ นั่นแปลว่าคอมคุณไม่ต้องมี แต่ว่าเน็ตคุณต้องดีทั้งในเรื่องของ bandwidth bandwidth จะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ 25 เริ่มต้นนะ มันก็สบายๆแล้วเน็ตบ้าน1กิกเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าไอ้เรื่องค่า ping เนี่ยก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะเวลาเราเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ response เป็นหลักใช่ไหมคุณขยับเมาส์แล้วเนี่ยไอสัญญาณการขยับเมาส์กี่นิ้วของคุณเนี่ยมันจะส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์มากน้อยแค่ไหน และมันตอบกลับมายังไงไอพวกนี้ครับมันคือค่า ping ค่า latency ล้วนๆเลยนะครับ นั่นแปลว่าเขาบังคับให้คุณต้องต่อสายแลนหรือว่าอาจจะต้องใช้ Wi-Fi ขึ้น 5 GHz ขึ้นไปเพื่อให้เกมเนี่ยมันลื่นฮะแล้วสเปคคอมล่ะซีเรียสไหมนะครับ หลักๆแล้วนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ CPU x86 หรือว่า 64 ก็ทั่วๆไป Dual Core 2 GHz อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องคิดมากเลย RAM 4 GB การ์ดจอ DX11 ขึ้นไป เพราะว่ามันไม่ต้องใช้พลังการประมวลผลบนเครื่องของคุณ ขอแค่ว่าสเปคประมาณนี้คือพูดง่ายๆว่าคอมเนี่ยอะไรมันก็ได้หมดนะครับ แต่ว่าคุณก็ไปเสียค่า subscription อะไรอย่างนี้แทนเท่านั้นเองนะครับ แล้วผมจะมาพูดถึงทำไมตอนนี้ เพราะว่าไอ้ตัว GeForce NOW เนี่ยมันก็เปิดตัวมาเป็นตั้งหลายๆปีแล้วไม่ใช่แบบ3-4 ปีแล้วมั้งแต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมได้ยินมา อย่าถามผมนะว่าใคร เพราะว่านั่นแหละมีคนแถวๆเนี้ยเขากระซิบมานะครับ บอกว่าเฮ้ย GeForce NOW เนี่ยกำลังจะเข้ามาเมืองไทยแล้วนะครับ อยู่ในช่วงอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก่อนปลายปีนี้แน่นอนนะครับ คุณจะได้เล่น GeForce NOW นะครับ เลยเอาเรื่องนี้มาชวนคุยสนุกๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีคนเอามันมาลงทุนและเปิดให้บริการในประเทศไทยแล้วนะครับ ด้วยเงื่อนไขที่ผมว่าไปทั้งหมดตอนแรกเนี่ย แต่ว่าราคาผมยังไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ ผมอยากทราบนะครับ ในฐานะคนที่แบบว่าเล่นเกมอยู่ หรือว่าคนที่มีคอมประกอบอยู่แล้วเนี่ย คุณคิดยังไงกับไอ้ Service GeForce NOW ถ้าเขามาจริงๆ คุณคิดว่าเท่าไหร่ถึงจะคุ้มสำหรับแพ็กเกจแบบว่าโอเค RTX on RTX off อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยอยากรู้นะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันก็เป็น service ที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าไม่ได้อยากจะลงทุนซื้อไอ้ตัว PC ที่เป็นแบบว่า PC ราคาสูงๆอ่ะเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยากเล่นแค่แบบว่าเกม 2 เกมอะไรเงี้ยเราก็ไปสมัครแบบว่าเดือน 2 เดือนไปก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับภายในนะครับว่าไอ้ library ของเขาเนี่ยมันมีเกมที่น่าสนใจหรือเปล่า และถ้าอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มเข้ามานี้ก็อาจจะทำให้น่าสนใจลดลงก็เป็นไปได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าประมาณไหนถึงจะดี คิดเห็นยังไง GeForce NOW ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ผมอยากอ่านว่าผมกำลังสนใจบริการนี้เหมือนกัน และกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเข้ามาในไทยเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า